สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสุกี้ตี๋น้อยนะคะ รอคิวมา2 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ หิวหรือยังคะ
4 ขอเชิญหมายเลข A
ตอนนี้ครับเรากำลังนั่งรออาหารอยู่ที่ไหนนะครับตี๋น้อยสาขาไหน
สาขามอกรุงเทพค่ะ
รอคิวกี่ชั่วโมงครับวันนี้
2 ชั่วโมง 40
<laughs> รอคิว2 ชั่วโมง 40นะครับ รวมๆแล้วก็เกือบ3 ชั่วโมงครับไหนเราจะมาจองนั่งรออาหารอีก แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อของอร่อยเรารอได้ฮะ นี่ถ้าใครยังไม่เคยมากินตี๋น้อยเราแนะนำน้ำซุปสีดำเนี่ยนะสวยมากเลย นี่มาแล้วนะจ๊ะอาหารของเรา นี่มีโรบอทมาส่งด้วยนะ นี่มีพี่พนักงานฮะเข้าใจดีครับมาช่วยยกลงให้เสิร์ฟช่วยให้ตลอด แนะนำนะครับใครที่ยังไม่เคยกินมาลองได้นะครับที่ตี๋น้อย ทุกสาขานะครับคุณภาพอาหารดู ไปแล้วขอบคุณมากครับ มานี่ที่เด็ดสุดของตี๋น้อยอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง โอเค ดูเนื้อสามชั้นสวยไหมครับ นี่เนื้อ โอเคนี่เรามาแนะนำกันก่อนนี่สิ่งที่ทำให้ร้านตี๋น้อยดังนะฮะนี่คือน้ำซุปเลยน้ำซุปสีดำเนี่ยคือ พิเศษสุดๆนะถ้าใครยังไม่เคยลองมาลองได้นะครับ อร่อยสุดๆโอเคมาทุกคนตอนนี้ อาหารของเราเริ่มสุกแล้ว เรามาชมนะคุณเอเขาจะชิมนะ นี่คือน้ำดำนะฮะ คุณเอจะชิมก่อน เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อ่ะ
เนื้อแบบนุ่มน้ำซุปแบบหอมมาก
หอมมาก ต้องขอโทษท่านไหนนะครับที่ดูตอนกลางคืนนะ แต่ว่าตอนกลางคืนเขาก็เปิดนะครับที่ร้านตีน้อยปิดกี่โมงนะ
เขาเปิดเที่ยงถึงตี 5
เที่ยงถึงตี 5นะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะหรือวันอาทิตย์เนี่ยใครจะมาจองคิวอ่ะมาจองได้ประมาณ 3-4 โมงนะเพราะว่าคิวนานมากผมมาตอนเที่ยงอ่ะ ร้านเปิด 11:30 อ่ะ ผมได้กินรอ3 ชั่วโมงได้กินประมาณ บ่าย 2:30 บ่าย 3นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะครับ
เนื้อ
บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสภาพหลังกินเราจะเป็นยังไง จับ
มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำหมูห่อชีสนะคะ สามชั้น เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> โอเค
ได้แล้วอะ
เต็งเลือกอันไหนก็ได้นั่นแหละ โอเคค่ะ ว่าทำไมมันไม่น่ากินเหมือนที่เขาทำใน TikTok เลย
เดี๋ยวเขาทำชิ้นแบบ
<laughs> ไหนเอาดิจ้ะ ก็วางสลับกันไง
เออ
แล้วทำไมไม่สลับเบ้า แค่นั้นแหละ โอ้น้ำเดือดปุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค
ชีสใส่ครับ
ชีส
ชีส
โอเคครับเป็นยังไงครับคุณเอความมา
นี่เลยจ้า
วิดีโอเราก็จะเรียวๆนะครับไม่เหมือนของคนอื่นฮะ
ชีสใส่เข้าไปเลยจ้า
เราเล่นความเร็วใส่เข้าไปเลยครับโอ้โห
จ้า
ล้นๆจ้ะ
เออ
แล้วจุ่ม รอประมาณกี่นาทีฮะคุณเอ
แป๊บเดียวค่ะประมาณ1 นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ โอเค เริ่มแล้วอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อย นี่นะทุกคนถ้าใครมาตีน้อยก็ เมนูนี้นะเด็ดนะครับแนะนำให้ทำกินนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคได้แล้ว โอเค
อีกนิดนึงดีกว่าค่ะ
โอเค
อ่า
สุกแล้วจ้าครับสุกแล้วทุกคน
ชีสยืดๆเลยครับ
ดูชีสครับ อาจจะมีหมอกมีควันหน่อยนะครับเพราะว่าไฟแรงมาก น่าจะปากพองแล้วนะ <laughs> คนกินตอนนี้ <laughs> โอ้โห ดูชีสอะยืดจัดเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเอสถานการณ์ตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
อิ่ม
อิ่มจัด
มาก
ดูนะครับท่านผู้ชม นี่หมดไปแล้ว แต่ว่าเราเหลืออยู่ในหม้อ เหมือนน้อยๆแต่หนักหน่วงมากวันนี้ สำหรับท่านใดที่มาที่ยังไม่เคยมาชิมตี๋น้อยก็แนะนำให้มานะครับ อร่อยจริงครับ แบบว่า ร้านเขาไม่มีแฟรนไชส์ขายนะ เจ้าเนี้ยเขาจะทำเองคนเดียวนะครับ มีหลายสาขานะ ลองเช็คดูแถวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ดูสภาพในหม้อ
อือหือ <laughs> ดูหน้าคนกินนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วโอเคพวกเราเดี๋ยวขอกินให้เสร็จๆให้หมดสักทีก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้วนะ แล้วก็จะไปจ่ายตังค์แล้วดูว่าบิลออกมาจะเท่าไหร่กันครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอิ่มกันแล้วนะครับทุกคน นี่เรามารีวิว เราลงไปด้านล่างกัน นี่นะครับสำหรับ ค่าเสียหายวันนี้2คนคน552 บาทครับ สำหรับการมากินตี๋น้อยของเรา สำหรับวันนี้เราก็
ตัดเลยอ่ะ
เอาละขอลาไปก่อนแล้วกันครับ อิ่มมากๆเลย บ๊ายบาย